กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกผู้ทุกคนนะครับ มื้อนี้ก็อยู่กับ ช่องดินสยามกับรายการทำนายฝันนะครับ มื้อนี้ก็จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องกฐินนะครับ คันผู้ใดฝันว่า ได้อยู่ในงานกฐิน เห็นองค์กฐินหรือฟ้อนอยู่หน้ากองกฐินนะครับ ได้ถือกองกฐิน ในในงานนะครับ เพิ่นก็ทำนายไว้ว่าจะได้ลาภ แบบลอยๆ หรือโชค ลาภทางการเสี่ยงโชคครับ จะมีแบบโชคแบบฟลุกๆทางการค้าขาย เป็นฝันที่ดีเด้อครับ ส่วนเลขเด่นเด้อครับก็เลขหนึ่ง เลขรองลงมาก็เลขเจ็ดเด้อครับ และก็เลขนำโชคเด้อครับ ก็เลขสิบเอ็ด เลขสิบสี่ เลขสิบเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งหนึ่ง เจ็ดหนึ่งเก้า เลขสุดท้ายก็เจ็ดหนึ่งแปดครับ คันผู้ใดมันหมาน จั่งใดก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้เด้อครับ กดไลค์กดติดตาม เพื่อสิได้มีกำลังใจ ในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อครับ ขอบคุณครับ